สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบมิถุนายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบมิถุนายนกลับเลขห้าตัวออกศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่งเลขสามตัวบนออกสาม เก้า หนึ่ง สาม เก้า หนึ่งเลขสองตัวบนออกเก้า หนึ่ง เก้า หนึ่งเลขสองตัวล่างออกเก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบมิถุนายนกลับเลขห้าตัวออกศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่งเลขสามตัวบนออกสาม เก้า หนึ่ง สาม เก้า หนึ่งเลขสองตัวบนออกเก้า หนึ่ง เก้า หนึ่งเลขสองตัวล่างออกเก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบมิถุนายนกลับเลขห้าตัวออกศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่งเลขสามตัวบนออกสาม เก้า หนึ่ง สาม